วันนี้จะมาอู้เรื่องจิ้นส้ม อันนี้จิ้นส้มหมู นี่จิ้นส้มควาย ก็บอกเข้าใจ ซื้อจิ้นส้มมาห้าห่อฮอเพ่ เนี่ย เขาก็โอ้ ซื้อมาสักปุกปุกห้าสิบบาท ถ้าจะอิ่มละ พอเนี้ย พอมันแย่เนี่ย ตองไป ตองแง่วะนะ โอ้ จะเป็นคะแนนพวกกันเนี่ย อันปวดท้องอย่างก้าน พอตองเนี่ย
แต่เนี่ยมันขายมันขายตอง
พอเนี้ย แกไปวะว่าจะเจอมาเจอเตี้ย
มันขายตองไง
พอเนี้ย เตรียมไหมไม่อะจีนส้มอ่ะพอนะโอ้แล้วก็จีนส้มเนี่ยนะ ฟังชื่อมันเนอะจีนส้ม บ่มีจีนมันก็หนังหมูนะมาซอยใส่อย่างน้ำเหลือ ใส่จีนให้มันนั่งๆหน่อยหนังหมูไปเถิบไปเถิบไปนะ ยังแหก่อนเอาสตางค์ซื้อตองเนี่ยมาซื้อจีนหมูใส่ให้หน่อย อันนี้มาพอ จีนส้มควายพอนะตองนะไปเถิบไปเถิบพอนะโอ้มันจะเสี่ยงสักกี่ก่อกี่ต้นตองพอนะสมโมสังโฆด้วยพอนะ
เจ็ดแสน
จ๊ะเออ๋อพอนะไปดีดูฮะให้เลี้ยงเจ้าตี่ให้ใส่น่ารักกว่านี้กัน พอนะ ไม่อะ โอ้ธรรมโมสังโฆ
เข้าขี้หมูก
พ่อเนี่ย เม็ดพริกกับอันจีส้มอ่ะ ฮะก็กินพริกเม็ดเนี่ยที่ส้มเฮ้ฮะแบบเป็นบะโหกว่าอีลำเหลือกอะโห นะข้าวอ่ะ โอ้โอ้ฮะ บ่ไหวเด้ออีนะอันเอาสตางค์ ซื้อตองนี่นะ ไปไปซื้ออันจีนมาใส่ให้หน่อยแล้วอันหนังหมูนี่อัน เบาพ่องหนังหมูนี่นะเบาพ่องอันพริกกับปะทะอันนี้มันเป็นบะโหกนะมันกินเพชรน้ำเนี่ยจีนบะหมี่มันได้ไปกันหนังหมูไปเถิบไปเถิบเนี่ยมันจะไม่ได้เลี่ยงอย่าง เอาเด้อ ฝากไว้ตัวแต่อีน่ะ